กระดูกหมูย่าง
กระดูกหมูย่างเป็นเมนูง่ายๆ แต่ว่าอร่อยมากอร่อยมากจะให้เหมากับมาร์คช่วยตำค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ถั่วลืมใส่นะ ใส่ยัง
ใส่แล้ว
ใส่แล้วเหรอ
ใส่ได้
ไม่ใครไม่มีใครกินหรอกถั่ว กินแบบนี้
ทำไมยูบีบมะนาวยูไม่เอาเม็ดมะนาวออกอะลูก
ก็เม็ดมะนาวมันอร่อย
หน้าตาดีเหมือนคนตำไหนดูคนตำด้วยลูก
อ่ะให้คุณยายชิมก่อนค่ะ
ยายไม่กิน
อ้าวตำไม่ยายเด้ ตำให้ยาย
ยายกลัวเผ็ด
เราไม่ได้ใช้ เอ็ม เอส จี นะคะ รู้จัก เอ็ม เอส จี ใช่ไหมคะ
ไม่รู้อ่ะ
ปึ๊บอุ้ย เสียวเฮ้ย
อุ้ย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  โอ้ย